นะแต่ถ้าเป็นความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นก็ยังเรียกว่ากามนะกามนี่มีกามในชั่วกามในดีนี่แหละ นะที่ชีวิตเรา ทุกชีวิตแหละนะถ้ายังไม่ได้พบธรรมะแท้ก็จะวนอยู่ในกามนี้แล้วพอได้สมใจหมายเป็นยังไง นะตั้งแต่เกิดมาเคยได้สมใจหมายบ้างไหม เคยได้อยู่เนาะได้ครั้งเดียวหรือหลายครั้ง หลายครั้งอยู่เนาะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆได้ดังใจหมายหลายครั้งอยู่ตกลงความสุขนั่นนะ มากเลยไหม เก็บได้ไหมอย่างนี้ก็เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้เลยแล้วสุขมาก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  เลยใช่ไหม ก็ไม่ได้มากเนาะ ไม่ได้มากนักเนาะ ประมาณนึง สุขประมาณนึงแวบนึงแล้วก็ หายไปเลย นี่แหละพระพุทธเจ้าถึงบอกกามทั้งหลายมีความพอใจน้อย ต่อให้เราได้อะไรอะไรดังใจหมายนั้นในโลกใบนี้มันก็มีความพอใจน้อย มีความสุขน้อย น้อยนี่มันมีสองอย่าง หนึ่งมัน แป๊บเดียวก็หมดไปมันสั้นมันน้อยเกิดแวบเดียวหมดไป สองความรู้สึกสุขนั่นน่ะมันไม่ได้มากนะ ความรู้สึกสุขนั้นน่ะมันไม่ได้มากมายนักหนาหรอก นะ มันไม่ได้มากมายนักหนาหรอก นะแม้เราจะพยายามบอกโอ้สุขมากเดี๋ยวมันก็หายไปเลยมันก็ ไม่ได้สุขมากนักหนาหรอกลองระลึกดูซิว่าที่ผ่านๆมาอะไรสุขมาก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 เลย ที่ได้ดังใจหมายนะ อะไรรู้สึกว่าโอ้โหสุขมาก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 ชนิดที่ว่าโอ้โหไม่มีไม่ได้หรอกนะมาถึงวันนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหนี่มันสุขมาก มากที่สุดในโลกเลยไม่มีอะไรสุขกว่านี้แล้วเอาอันนี้อันเดียวนะพุทธะนี่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้หมดกิเลสนี่เอากิเลสสิเอากิเลสนะไม่เอาพุทธะพุทธะนี่สุขที่สุดในโลกนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งยิ่งกว่าสุข สุขนี่ก็ไม่ใช่สุขจากการเสพด้วยนะสุขที่ไม่ได้เสพ นะสุขที่ไม่ได้เสพโอ้สุขสบายใจไร้กังวลไม่ต้องเสพไม่ต้องอยากได้อยากเป็นอยากมีอะไร นะอันเนี้ย สุขอันเนี้ย โอ้มันสุขที่สุดเอากิเลสสิสุขอะไรฮะ โอ้ ตอบพุทธะอีกแล้วน่าบอกว่าได้รู้กิเลส มีไหมกำลังทำตรงนี้อันนี้เป็นเมื่อกี้ไปตอบกิเลสอีกว่าได้รู้ว่าอาหารอะไรเป็นพิษอาหารรสจัดแล้วก็กินจืดแล้วมันก็เป็นสุขกว่า อันนี้มันเป็นพุทธะอันนี้เป็นพุทธะ อยากให้หาความสุขจากการเสพกิเลสเนี่ยความสุขสมใจจากการเสพกิเลสเนี่ย มาถึงวันนี้แล้วนี่ลองระลึกย้อนหลังไปซิว่าอะไรมันสุขที่สุดในโลกนะ มันมีไหม สุขมากมากมีไหม ไม่มีเลยเนาะโอ้ไม่มีเลยเนาะ กินของอร่อยก็แวบเดียว ได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรก็แวบเดียวเนาะ มีไหม มีไหมตั้งแต่เกิดมานี่รู้สึกว่าโอ้โห อันนี้ความสุขอันนี้สุขที่สุดในโลกเลยขอกลับไปได้อีกตลอดกาลนะอยากกลับไปได้อีกตลอดกาลเลยนะ ไม่มีเลยเหรอ โอ้แสดงว่ามันสุขมากหรือสุขน้อย มันสุขน้อยก็แสดงว่าเจอสุขที่มากกว่าแล้วสิเจอสุขที่มากกว่ายัง เจอสุขที่ดีกว่ายัง เจอแล้ว เจออะไรอ่ะสุขที่ดีกว่า เจอพุทธะ <laughs> เจอพุทธะเป็นสุขที่ดีกว่านะ เลย <coughs> ไม่อยากจะกลับไปเอาสุขอันเดิมอีกแล้วนะ นี่แหละถ้าผู้ใดเข้าถึงพุทธะก็จะรู้ว่ามีสุขที่ดีกว่าสุขยิ่งกว่าสุขหรือ มันยิ่งกว่าสุขนะ หรือ สุขที่สุดหรือว่ายิ่งกว่าสุขนั่นนะนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งหรือว่ายิ่งกว่าสุขพ่อครูว่ายิ่งกว่าสุขเลย นะ มันมีสุขที่ดีกว่า พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่ากามทั้งหลายมีความพอใจน้อย มันน้อยนี่มันทั้งว่ามันแวบเดียวเนาะได้กินของอร่อยก็ว่าอร่อยอร่อยนี่นะมันแวบเดียวก็หมดนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์จะเล่าให้ฟังเนาะ โดยเฉพาะวันที่ทุกข์มากๆเศร้ามากๆทุกข์มากๆปัญหามากๆเศร้ามากๆ เอาสิ่งที่เคยว่า อร่อยที่สุดในโลกมาให้กินเนี่ยจะอร่อยไหม ไม่อร่อยเลยเอ้าทำไมไม่อร่อยแล้วก็เอาของอร่อยที่สุดในโลกมาให้กินแล้ว ทำไมไม่อร่อย มันกินไม่ได้มันทุกข์ มันเศร้า เห็นไหมล่ะตกลงว่าไอ้ความอร่อยที่ว่าน่ะ มันชนะความทุกข์ได้ไหม มันสุขกว่าทุกข์ไหม ไม่เลยเนาะมันไม่สามารถที่จะลบมันสามารถลบความทุกข์ได้ไหม ความอร่อยหรือการได้สมใจหมายในเวลาชีวิตทุกข์มากๆเนี่ยมันสามารถลบความทุกข์ได้ไหม ลบไม่ได้นะ มันลบไม่ได้ ถ้าเวลาทุกข์เข้าไปมากๆๆๆๆเนี่ยมันลบไม่ได้นะ ต่อให้ได้อะไรดังใจหมายมันก็จะลบทุกข์ไม่ได้